วัสดีท่านผู้ชมนะครับมาพบกับ AnewsTime พบกันก่อนนอนนะครับสำหรับวันอังคารที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนพรุ่งนี้เช้าตอนเช้ามืดก็จะมีคลิปเกี่ยวกับ เรื่องของโครงการเราชนะนะครับในประเด็นอื่นๆที่มีหลายๆท่านเข้ามาคอมเมนต์สอบถามเอาไว้ก็จะทยอยทยอยตอบนะครับตอบเป็นคอมเมนต์บ้างทำคลิปตอบบ้างอ่ะส่วนคลิปนี้จะมาพูดสั้นๆนะครับเกี่ยวกับ ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐท่านอาจจะเกิดความสับสนว่าเงินสวัสดิการเดิมนะครับที่เคยได้เป็นประจำทุกวันที่หนึ่งของแต่ละเดือนนะครับไม่ว่าจะสองร้อย สามร้อยแล้วก็ตั้งแต่เดือนตุลาคมได้เพิ่มมาอีกคนละห้าร้อยเป็นเจ็ดร้อย แปดร้อยเนี่ย มันก็ยังไม่สับสนเท่าไหร่นะครับจนมีโครงการเราชนะเกิดขึ้นแล้วเงินเขาก็จะเริ่มโอนในวันที่ห้ากุมภาพันธ์นี้บางท่านนะครับในวันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ กุมภาเนี่ยอาจจะยังใช้เงินเจ็ดร้อย แปดร้อยไม่หมดเพราะว่ายังไม่มีความจำเป็นที่จะใช้นะครับอาจจะทยอยใช้ แล้วมีความกังวลว่ามันจะไป สับสนกับเงินที่จะถูกโอนเข้ามาในแต่ละสัปดาห์ของภายใต้โครงการเราชนะไหม ผมจะบอกเอาไว้แบบนี้นะครับว่าท่านไม่ต้องสับสนครับมีวิธีเช็คต่างๆมากมายผมเคยบอกเอาไว้ในรายการสดแล้วนะครับอย่างเช่นหนึ่ง เบอร์โทรหลังบัตรนะครับท่านก็สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามยอดคงเหลือได้เช่นเดียวกันถามที่หน้าเคาน์เตอร์ร้านค้าที่เราไปซื้อนะครับร้านธงฟ้าได้เช่นเดียวกันว่ายอดเงินเราเหลือไหมแล้วก็อีกอันนึงสามารถไปเสียบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทยนะครับก็สามารถเช็คยอดเงินคงเหลือได้เช่นเดียวกัน แล้วข้อกังวลที่ท่านหลาย ที่หลายๆท่านนะครับเกิดความกังวลว่า เงินสองโครงการนะครับก็คือสวัสดิการเดิมกับโครงการเราชนะเนี่ยมันจะใช้ร่วมกันได้หรือเปล่าผมเคยตอบไปแล้วนะครับว่าให้มันแยกส่วนกันเงินสวัสดิการเดิมที่ท่านได้เจ็ดร้อย แปดร้อยในวันที่หนึ่งเนี่ยมันจะมีเงื่อนไข แตกต่างจากโครงการเราชนะแล้วก็เอามาใช้ร่วมกันไม่ได้ นะครับแล้วก็เงินที่จะใช้ในวันที่หนึ่งอ่าแล้วก็เงินที่ถูกโอนเข้ามาในวันที่หนึ่งก็จะใช้ได้เฉพาะร้านธงฟ้าและก็ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ เดิมเท่านั้นไม่สามารถจะไปใช้กับร้านค้าคนละครึ่งหรือเราชนะได้แต่เงินของโครงการเราชนะที่ท่านจะเริ่มได้รับกันตั้งแต่วันที่ห้ากุมภาพันธ์ไปเนี่ย ท่านจะสามารถซื้อของที่ร้านธงฟ้าร้านค้าเข้าร่วมโครงการก็ได้ร้านค้าคนละครึ่งก็ได้นะครับหรือไปใช้บริการ ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรถโดยสารประเภทต่างๆเนี่ยนะครับภายใต้โครงการเราชนะก็ได้เช่นเดียวกัน ทีนี้เงินในบัตรนะครับสำหรับท่านที่ไป ซื้อของที่ร้านธงฟ้า นะครับท่านไม่ต้องกลัวว่าเงินหรือร้านค้าเขาจะสแกนมั่ว ตามภาพหน้าปกที่ผมขึ้นให้ดูนะครับถ้านึกภาพไม่ออกย้อนกลับไปดูที่หน้าปกคลิปนี้นะครับผมจะขึ้นภาพเครื่องรูดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือเขาเรียกว่าเครื่อง อี ดี ซี มันจะมีเมนูสิทธิ์เราชนะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาเราไปซื้อของที่ร้านธงฟ้าประชารัฐเนี่ยเราแค่บอกพนักงานว่าเราจะใช้สิทธิ์ส่วนไหนนะครับใช้สิทธิ์ส่วนของสวัสดิการเดิม เจ็ดร้อย แปดร้อย ที่มันยังเหลืออยู่ก็ได้ที่เรายังใช้ไม่หมดนะครับแต่ท่านใดใช้ไปหมดแล้วเนี่ยอันนั้นก็จะไม่ไม่สงสัยไม่สับสนแล้วแต่ท่านใดที่ยังใช้ไม่หมดเนี่ยเราสามารถบอกเขาได้ว่าอ๋อเราซื้อของแค่นี้ให้สแกนในสิทธิ์ของสวัสดิการแห่งรัฐไปหรือเราอยากจะใช้สิทธิ์ของโครงการเราชนะเราก็บอกพนักงานที่เคาน์เตอร์ไปว่าใช้สิทธิ์เราชนะแล้วเดี๋ยวตอนพนักงานเขารูดบัตรเขาก็จะกดที่หมายเลขสองซึ่งเป็นสิทธิ์เราชนะนั่นเองง่ายๆแค่นี้นะครับไม่ต้องงงไม่ต้องสับสนอะไรทั้งสิ้นอ่ะหวังว่าหลายๆท่านคงจะเข้าใจมากขึ้นเพราะอธิบายแทบจะทุกวันนะครับทั้งคลิปทั้งรายการสดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานกับท่านอื่นๆที่ยังสับสนยังงงอยู่จะได้เข้าใจ แล้วก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับพบกันใหม่พรุ่งนี้กับ AnewsTime สวัสดีครับ